เจ้าอายุจักปีแล้วสวัสดีครับ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเอ้าเจ้าคือหนุ่มก็ข่อยแท้
<laughs> มันคือจักว่าเราหนุ่มกว่าเจ้า
ห้าสิบเจ็ดปี
เอาก็ข่อยห้าสิบสี่ข่อยก็เฒ่ากว่าเราเนาะ
ตัวหนุ่มกว่าเรา
อ่ามาดูลูกพี่โอ้ยพ่อคนหนุ่มอีกทายบ่ดอก เออมาดู โกเบนี่ละมาที วันวันจะพ้นว่าไอ้เลี้ยวด้านขวามาแห้งเนาะ
แม่น
เออมาถามพระเลยมาจอยวัดนี่แหละครับพ่อหารก็มาวัด pressure ให้ จานปังเอาสมมุติเนี่ยไอ้พ่อเนี่ยข้ามลงมาแล้ว อ่า นี่คุณนายก็มาเฝ้าซอยกันลูกชายพ่อครับเลย
หลานลูกลูกสาวลูกลูกสาว
ฮะ เออผู้บ่าวมาเพ่พ่อใหญ่สิบอก อ่าพ่อใหญ่สิบอกว่าเฮ็ดหยังเนี่ย อ่ะเป็นแต่ จังสี่นี่แม่ผู้บ่าวเป็นแต่เก่งในอนาคต เนี่ยอันนี้ปั๊มไพลอตเนาะพ่อใหญ่วัดให้แล้วนี่ ถ้ามันเสียนี่จะสังเกตได้ง่ายคือเดินเบามันก็จะไม่ขึ้นอาจจะขึ้นร้อยหนึ่ง เร่งถึงจะขึ้นห้าร้อยอย่างสินะก็มันเสียเนาะ เออแต่ของเจ้านี่เบาเร่งได้แล้วเออปกติ เร่งนั้นสูงลูกนอก ขึ้นสี่พัน ตัวเดินขึ้นห้าพัน เออ ลูกในเฮาตัวเดินมีปัญหาบาดนี่ ขึ้นมาแน่หายบางเที่ยวบ่ขึ้น
เกี่ยวกับตัวเดิน
เออบาดนี่ เอาง่ายๆสักกะสิ้นหัวใจมันสิเป็นน้ำกัน เออเพราะว่ามันใส่แท่งเดียวกัน ว่าน่าพ่น
แม่น
แต่ว่าสังเกตว่าเป็นอย่างจังมอเตอร์เดินมาที่คันซีนข้อเผาหัวล่ะแม่นล่ะ เออคันซีนข้อเผาบ่อยู่นั่นล่ะ
ว่า
วิธีซ่อมก็
ไฮดรอลิกมันไปอยู่ในอันนั่นหมดเนาะ อยู่ในตัวเดินหมด
เออ
ไปแทนน้ำมันเกียร์
มันต้องเฮ็ดเด้มันเพราะว่าอย่างว่าไฮดรอลิกมันมันไอ้นี่มันใส เขาก็ได้ มันก็บ่มีค่าใช้จ่ายหยังหลายดอกอาจจะเปลี่ยนแค่เพจอันนึงแค่นั้นเอง เออ
ครับลองลง
คันเพจบ่ดีเขาเขาก็สิแลบเขาสิเฮ็ดมาให้ มันมองมองบ่อยู่เขาก็สิไปเฮ็ดนั่นล่ะกึ่งขึ้นมาคือข่อยว่านั่นล่ะ ว่าหั่นเขาไปเฮ็ดสองอันพุ่นตัวผมคุณเขาส่งไป จากบ่เลี้ยวคือของเจ้าเนี่ยแต่โอ้ยเลี้ยวนี่มันคัก
ใช้งานได้โดนบ่สร้าง
นี่ก็เป็นตัวตัวเลี้ยวตัวนี่แหละตัวเดียวนี่แหละไม่เป็นตัวดี
ได้ ใส่ได้อีกยี่สิบปี เออมันบ่แม่นแนวมาเฮ็ดดูเด้ตัวนี้กันเฮ็ดถูกวิธีมัน
จากละผู้ใดคือว่าค่านี่ตัวเดินตัวหยังสามหมื่นสี่หมื่นพุ่น บ่ได้เกี่ยวกัน
อ้าวเฮ็ดบ่ถูกวิธีก็บ่ทนตัดถอดอยู่นี่แหละเนาะบ่ได้บ่ได้ว่ากันดอกเนาะ เนาะหัวหน้าหรือว่าจะเอิ้นกันอ้ายคือเนาะ <laughs> กำลังมาสิเอิ้นน้อง โอ้ยเฒ่าห่านี่จึงเป็นหนุ่มแน่นแท้
เจ้านั่นล่ะนุ่มกว่าเรา
ไอ้ระบบไฮดรอลิกจบค่าบ่มีปัญหาอ่านี่ปั๊มทุกอย่างสามลูก แพ control วาล์วทุกตัวขึ้นตรงสเปคหมด เออก็เหลือแค่มอเตอร์เดิน
ครับ
กันฮอดเมื่อนั้นกันเปลี่ยนซีลหัวใจน้ำก็ดีจักหน่อย จะได้แข็งแรงขึ้น เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ยหารสิบอกวิธีบ่ยาก เดี๋ยวจะมาไทยอัน อ่าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรวาล์วก็โอเค คงกับพันดีอยู่ดอกรถรุ่นนี้รถรุ่นของเจ้าแข็งแรงครับเดี๋ยวนี้
โอ้แข็งนี่ดีว่ามันนั่น
อืมหายากขึ้นอย่างเดียว
วานเขาบ่สูเนี่ยแข็งมันแข็งเลย
เออ บัดอีกรุ่นหนึ่งมันบ่เป็นจังซี่เด้ รุ่นของเจ้านี่สุดยอดหาซื้อบ่มี
ทนเป็นทนเลยเมื่อมันเล่น
เออให้ไปขายมันเด้อ
แล้วว่าข้อยก็ว่าตอนไหนจะขาย
บ่จอดจักเที่ยบ่ยังนี่
โอ
มันมันบ่
ทนนี่
้ยรุ่นนี้ดี
กันโซว่าสิเซาก็จังขายมันซั่น
มันมีสามเวอร์ชันพุ่นเด้หัวหน้ารถรุ่นนี้มันนี่ของเจ้านี่มันเวอร์ชันนี่เขาเอิ้นว่าเวอร์ชันเก่านอกนำเข้า
เออนั่น
หายาก
ไว้ก็ไว้บัดนี้ก็ยัง
เออไว้ก็ไว้
ซ่านะไว้ มื้อละร้อยกว่า
ตัวนี้มันเป็นเรื่องปกติเรานี่มันหมดอายุการใช้งานมัน
ตัวนี้นะ
มอเตอร์มันดนตัวดนคนนายดนข้างหลังมันก็หมดอายุแผ่นเพจมันก็หมดนะอ้ายเอาง่ายๆเนาะ ฝนเข้ารู้ตัวดู ก็คือว่าเสียก่อนนั่นแหละเพิ่นเหมือนบ่เก็บรายละเอียด เอาไงเขาแก้ปลายเหตุเขาไปแก้เปลี่ยนซีลเขามาหาสาเหตุว่าทำไมซีลถึงรั่ว เออบ่ได้นับตัวที่สองว่าทำไมถึงรั่วเอาซีลดีๆอยู่ทำไมรั่วนี่ ผู้เป็นช่างเขาต้องคิดแล้ว ซีลรั่วก็ไม่มีอะไรก็แสดงว่าเพจ เพจมันรั่วเราก็ต้องแก้ไขหม่องมันหัวซีลก็สิอยู่นำไปจังซี่ คันบ่แก้ก็สิเป็นจังซี่ มาคันเฮาใส่ไปล่ามไปนี่ชุดนี่ บ่มีน้ำมันเกียร์รอเลี้ยงมา
บ่มีแถมมีแต่อันไฮดรอลิกอะไรอยู่ในหั่น
บ้านนี่ข้อเสียของไฮดาดคันมีตัวนึงแตกเราสิบ่อยู่ เราสิพาเจ้าย่างไปจนว่าจนกว่าเจ้าสิรูดหมด เจ้าสิฮู้ตัว บักสุดท้ายไอ้พ่นเจ้าก็สิได้ซื้อ
หมุนหมดเตีย
เครื่องทอนมาบัด สามหมื่นห้าพัน จังซี่ เออเจ้าสิเสียเงิน ห้าหมื่น ถิ่มมา ตัวนี้บ่จักกี่บาทดอกเฮ็ดแบบข่อยว่านั่น ส่งไปมันได้ผลดีก็เลยอยากแนะนำกัน คันข่อยอยากเฮ็ดเองข่อยก็สิพาเฮ็ดลอยเอาเงินเจ้าอีกแหละ เขาบวกหลายเออเอาง่ายๆซะ อย่าเว้าดังหลายเขายังด่า เออ
ว่ามันพ่อใหญ่ชาติเจริญทรัพย์เมื่อไหร่เจ้า
<laughs> ทายไว้บัดนี้มันจะขึ้นฮอดกันโอเคได้เนาะบ่มีหยังหลายดอกเออจังค่อยแก้ไขหม่องนี้ไปครับผมตัวอื่นใครอยู่ดีใจนำอยู่ปั๊มเปิ้มมันโอเคว้าวเวอร์ทุกอย่าง ครับสวัสดีครับ